ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำนะครับ Power Amp ของค่าย Sound Standard นะครับ เป็นรุ่น พี เอ็ม เอ็กซ์ ห้า นะครับ ในราคาเครื่องละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ เป็น Power Amp สอง Channel Class I นะครับ เป็นภาคจ่ายไฟแบบ Switching นะครับ มีวงจร พี เอฟ ซี นะครับทำให้ประหยัดไฟนะครับ กระแสไฟมาเต็มนะครับนะรองรับแรงดันไฟ ร้อย โวลต์ถึง สองร้อยหกสิบ โวลต์ เอ ซี นะครับ ส่วนกำลังขับนะครับนะกำลังขับอยู่ที่ ห้าร้อย วัตต์ที่ แปด โอห์มนะฮะ และก็ แปดร้อยห้าสิบ วัตต์ที่ สี่ โอห์ม และ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ วัตต์ที่ สอง โอห์มนะครับ มีน้ำหนักเบานะครับ เพียง เจ็ดจุดหก กิโลกรัมเท่านั้นนะครับนะตัวนี้เป็นตัวที่ใช้งานเคลื่อนย้ายง่ายนะครับนะเป็นตัวขนาด สอง ยู นะครับลึก เก้า นิ้วเท่านั้นนะครับนะมี volume แยกซ้ายขวานะครับ แอล อาร์ นะครับหรือว่า เอ บี นะครับนะมีสวิตช์ปิดเปิดนะครับที่ด้านหน้าเครื่องนะครับนะมีไฟ แอล อี ดี นะครับบอกสถานะการใช้งานของเครื่องนะครับนะรุ่น พี เอ็ม พี เอ็กซ์ เอ็ม ห้า นะครับนะตัวนี้นะครับสำหรับ Output Speakon นะครับนะก็จะมีทั้ง Binding Post แบบสายเปลือยนะครับแล้วก็แบบ Speakon นะครับส่วนสายสัญญาณ Input Output นะครับจะเป็นแบบ Balance เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับมีโหมด Bridge โหมด Parallel โหมด Stereo นะครับสามารถเลือกใช้งานได้หลาย ๆ โหมดเลยนะครับนะใครถนัดแบบไหนก็ใช้แบบนั้นนะครับนะกำลังขับก็ถือว่าค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับนะตัวเล็กกระทัดรัดนะครับนะเคลื่อนย้ายง่าย ๆ เลยนะครับในราคาเครื่องละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับสามารถขับตู้ลำโพงตั้งแต่นะครับสิบแปด นิ้วได้ไหมได้นะครับนะเป็นโค้งปั๊มถ้าเอาแบบไม่เน้นเรื่องเบสหนักเท่าไหร่นะครับคือประมาณว่าคนบางคนอาจอยากได้เสียงเบสหนาๆเนื้อๆนะครับนะก็ต้องเล่นพวก class H นะครับนะแต่ตัวนี้เป็น class I นะครับก็เสียงจะบางหน่อยนึงนะครับนะเสียงจะบางนะครับก็เหมาะสำหรับทำเสียงกลางจะดีกว่านะครับใครอยากเอาไปขับกลางขับแหลมนะครับเล่น สอง ทาง สาม ทาง แนะนำเป็นตัวนี้เลยนะครับนะสำหรับ power amp นะครับของ Sound Standard นะครับตัวนี้เสียงดีเสียงใสเสียงชัดนะครับสำหรับทำเสียงกลางนะครับแต่ถ้าทำเสียงเบสทำได้ไหมทำได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าเนื้อเสียงของเบสจะไม่หนาเท่าที่ควรนะครับไม่หนักแน่นนะครับนะก็สไตล์ของ class D class I นะครับแบบ switching นะครับนะก็ใครนิยมชมชอบแบรนด์นี้นะครับนะก็สามารถเลือกซื้อเลือกหาได้นะครับเหมาะใช้งานก็เป็นงาน พี เอ งานกลางแจ้งงานในห้องประชุมนะครับที่ไม่เน้นนะครับนะเสียง low เสียงเบสมากนะครับนะสำหรับใช้งานเบาๆนะครับนะผมว่าตัวนี้เลยตามโรงแรมตามอะไรต่างๆนะครับน่าจะโอเค น่าจะจบนะครับนะก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับ